ตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุสามปี แน่นอนว่าสถานที่เติบโตของเด็กทารกส่วนใหญ่รวมถึงหนูนั้นจะต้องเป็นที่บ้าน และแน่นอนว่าภาพที่หนูเห็นเป็นประจำ ย่อมหนีไม่พ้นภาพของเพดานห้องที่มองได้จากเตียงข้างเตียงของอาม่า ตั้งแต่จำความได้ ก็เติบโตมาโดยมีอาม่าอยู่ข้างเตียงเสมอ อาม่าในความทรงจำของวัยที่อยู่บ้านทั้งวันค่อยๆเลือนหายไปเพราะภาวะหลงลืมของเด็กทารก แต่หนึ่งสิ่งที่ยังตราตรึงฝังลึกในความทรงจำอย่างไม่อาจจะลบได้ก็มีอยู่ นั่นก็คือ ไม่ว่าอย่างไร รอบตัวของอาม่าจะเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งเสียงหัวเราะและความอบอุ่นอยู่เสมอ หนูเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่เติบโตมาโดยที่มีความจริงที่แน่นอนอยู่หนึ่งประการ คือไม่ว่าอย่างไรและเมื่อไหร่ เพียงแค่เดินเข้าไปในห้องนอนเพียงห้องเดียวที่อยู่ชั้นหนึ่งของบ้าน จะได้พบกับอาม่าอยู่เสมอ เป็นความจริงที่แน่นอนเสียจนเด็กน้อยคนนั้นอาจหลงลืมความพิเศษไปและคิดว่ามันคือสัจธรรม อาม่าเป็นคนร่าเริง นั่นคือหนึ่งสิ่งที่เด็กน้อยอย่างหนูพอจะประมวลผลได้ เพราะห้องนอนของอาม่าเป็นห้องที่เย็นสบายที่สุด ไม่ว่าจะด้วยฮวงจุ้ยหรือจะด้วยออร่าที่เจ้าของห้องแผ่ออกมา นั่นจึงทำให้หนูมักจะไปนอนเล่นอยู่เสมอ เมื่อนอนเล่นทีไร ก็มักจะได้ยินเสียงร้องเพลงดังมาจากเตียงข้างๆอยู่เสมอเช่นกัน และเพลงหลวงพ่อคูณเวอร์ชันแรกที่เด็กน้อยคนนั้นจดจำได้ ก็คือเพลงหลวงพ่อคูณเวอร์ชันของอาม่านั่นเอง อาม่าชอบกิน เน้นว่ามาก อาจจะเป็นเพราะป๊าป๊าชอบซื้อขนมมาให้อาม่าเวลากลับมาจากเที่ยวที่ไหนก็ตาม และอาม่าก็ดูมีความสุขมากเวลาป๊าซื้อขนมมาให้ ข้าวเหนียวมะม่วงก็เป็นหนึ่งขนมที่พี่ยุ้ยมักจะเอามาหลอกล่อให้อาม่ากินเวลาที่อาม่าไม่ยอมกินข้าว และอาม่าก็กินหมดจานทุกครั้ง เอแคลร์ก็เป็นหนึ่งในขนมที่อาม่าชอบกิน และอาจจะด้วยเหตุนั้น หนูก็เลยชอบกินไปด้วย และทุกครั้งที่คนในบ้านซื้อเอแคลร์ก็มักจะซื้อมาสองกล่องให้หนูและอาม่าตลอด หรือหม้อแกงที่ป๊าป๊ามาม่ามักจะซื้อกลับมาฝากทุกครั้งที่เดินทางผ่านจังหวัดเพชรบุรี ล้วนเป็นขนมที่อาม่าชอบกินทั้งนั้น อาม่าชอบเที่ยว แม้ว่าร่างกายจะไม่เอื้ออำนวยให้ไปไหนได้ไกล แต่หนูก็เห็นอาม่าออกไปเที่ยวในแทบทุกครั้งที่ไปได้ตลอด อาม่าแข็งแรง แข็งแรงอย่างเกินกว่าที่คนชราคนไหนจะทำได้ เพราะตั้งแต่เกิดมา หนูก็แทบไม่เคยเห็นอาม่าป่วยเลย และมันก็เป็นความคิดพิสดารตามประสาเด็ก หรืออาม่าจะเป็นยอดมนุษย์ แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินเข้าไปในห้องนอนชั้นหนึ่งแล้วเจออาม่า การที่จะซื้อขนมกลับมาฝากอาม่าเวลาไปเที่ยวที่อื่นทุกครั้ง การพาอาม่าออกไปข้าง นอกเพื่อไปกินข้าว และการที่อาม่าไม่เคยป่วย เมื่อมันดำเนินไปนานวันเข้ากลับกลายเป็นเรื่องปกติ และความธรรมดาที่แสนจะพิเศษเหล่านี้ ก็กลายเป็นชีวิตประจำวันที่เด็กน้อยคนนั้นเคยชิน จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเด็กน้อยคนนั้นเดินลงมาหาขนมกินในตู้เย็นตามประสาเด็กที่กินไม่หยุด และเมื่อเด็กน้อยคนนั้นเดินถือขนมเข้าไปในห้องนอนที่ชั้นหนึ่งเพื่อนอนเล่น กลับไม่พบคนผู้หนึ่งที่สมควรจะนอนอยู่ในนั้น อาม่าไปห้องน้ำหรืออาม่าไปข้างนอกหรือเปล่า ใช่แน่ๆ ป้าม้าอาจจะพาอาม่าออกไปเที่ยวข้างนอกเดี๋ยวก็คงกลับมา แต่เมื่อป้าม้ากลับมา กลับไม่พบอาม่ามาด้วยอย่างเคย อาม่าป่วย นั่นคือสิ่งที่ได้ยิน และยอดมนุษย์ผู้ไม่เคยป่วยมาก่อนในความทรงจำของหนู ก็ได้ป่วยเป็นครั้งแรก และครั้งเดียวตั้งแต่หนูเกิดมา อาม่าเข้มแข็งมากจริงๆ ข้อพิสูจน์นั้นคือการที่อาม่ายังใจสู้อยู่ไม่ว่าสภาพร่างกายจะไม่เอื้ออำนวยแค่ไหน เด็กน้อยคนนั้นยืนฟังพวกผู้ใหญ่คุยกันเกี่ยวกับอาการของอาม่า เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างตามประสาคนที่ยังไม่ยอมรับความจริงว่ายอดมนุษย์ในความทรงจำของเธอเจ็บป่วย แต่สิ่งที่เด็กน้อยคนนั้นตระหนักได้อย่างชัดเจนที่สุด คือเมื่อเด็กน้อยคนนั้นมองอาม่าที่นอนป่วยอยู่บนเตียงคนไข้ อาม่าตัวเล็กมากจริงๆ ขาอาม่าเท่าข้อมือหนูเลย ทำไมก่อนหน้านี้ไม่เคยสังเกตเลยนะ ว่าไม่ว่าอาม่าจะกินไปมากแค่ไหน แต่ร่างกายเล็กๆของอาม่าก็ไม่เคยโตขึ้นเลย ที่ผ่านมาเพราะมัวแต่สนใจบรรยากาศแห่งความรื่นเริงที่อาม่าสร้างขึ้น จนลืมไปว่าความจริงแล้ว อาม่าก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่เจ็บได้และป่วยเป็น เมื่อไหร่กันหนอ ที่อาม่าจะหายดีและกลับมาที่บ้านเรา ผ่านไปวันแล้ววันเล่า จากวันเป็นเดือน จากหนึ่งเดือนลากเลื่อนมาครึ่งปี นานมากแล้ว ที่เตียงณห้องนอนที่ชั้นหนึ่งไม่มีใครนอนอยู่ ในทุกวันเด็กน้อยคนนั้นก็ได้แต่ปลอบประโลมตัวเองด้วยการไปหาอาม่าที่โรงพยาบาล และกลับมานอนเล่นที่ข้างเตียงอาม่าซึ่งไม่มีเจ้าของนอนอยู่ บางครั้งเธอก็ได้เอื้อมมือข้ามขอบเตียงที่ตนนอนอยู่ไปสัมผัสผ้ายางรองของเตียงนอนด้านข้าง ความรู้สึกที่หลังมือสัมผัสได้คือความเย็นชืดไร้ซึ่งไออุ่นของคน แปลกจากที่เคยเป็นมาตลอดสิบหกปี มันช่างอ้างว้างจนใจหายเสียจริง ห้องนอนของอาม่าที่เคยเย็นสบายด้วยฮวงจุ้ยและบรรยากาศของเจ้าของห้อง ในวันนี้กลับเงียบสงัดและว้าเหว่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนตลอดทั้งชีวิต เธอรอมานานแล้วนะ เมื่อไหร่กันที่เจ้าของห้องจะกลับมาให้ไออุ่นกับห้องนอนห้องนี้เหมือนเดิม เด็กน้อยคนนั้นพอจะรู้คำตอบของเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ถึงกระนั้น ก็ยังเฝ้าภาวนาให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสักครา เพราะอาม่าแข็งแรงและใจสู้มาก ทำให้อาม่ายังหายใจอยู่แม้จะถอดเครื่องช่วยหายใจไปแล้วผิดกับผู้คนทั่วไป แต่ถึงกระนั้น อาม่าก็ไม่พูดอีกเลยหลังจากที่เข้าโรงพยาบาลมา เช่นเดียวกัน อาม่าไม่ได้กินขนมหรือออกไปเที่ยวข้างนอกอีกเลยหลังจากที่เข้าโรงพยาบาลมา ช่วงเวลานั้นลากยาวหลายเดือนเสียจนเด็กน้อยคนนั้นต้องกลับเข้าโรงเรียน เด็กน้อยคนนั้นเข้าเยี่ยมอาม่าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะกลับ โดยหารู้ไม่ว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอเห็นอาม่ามีชีวิต และหนึ่งเดือนหลังจากที่เปิดโรงเรียน เวลาสามทุ่มครึ่งของวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กน้อยคนนั้นยังจำได้ดี เมื่อข้อความในไลน์กลุ่มบ้านเด้งขึ้นมา อาม่าเสียแล้วนะลูก และในวินาทีนั้น ความจริงก็ฟาดลงมาใส่เด็กน้อยอย่างจัง อาม่าจะไม่มีทางหายดีและกลับมาบ้านเราได้อีก เธอเสียอาม่าไปแล้วจริงๆ เศร้าและใจหายจนไม่อยากยอมรับ หลังจากนี้ ห้องนอนเพียงห้องเดียวที่ชั้นหนึ่งของบ้านจะไร้ซึ่งเจ้าของแล้ว เตียงที่เธอเคยปรารถนาให้เจ้าของกลับมาให้ไออุ่น แต่เจ้าของคงไม่มีวันกลับมาได้อีก หลังจากนี้เรื่องราวที่ว่าจะมีคนนอนอยู่ณเตียงที่ห้องนอนชั้นหนึ่งเสมอจะกลายเป็นเพียงอดีต เพราะเจ้าของเรื่องราวธรรมดาที่สุดแสนจะพิเศษเหล่านั้น ไม่อยู่แล้ว ช่องว่างที่เกิดขึ้นจากการหายไปตลอดกาลของอาม่า มันกว้างเหลือเกิน แต่ทันใดนั้น ความคิดหนึ่งก็ตีตื้นขึ้นมาแทนที่ความรู้สึกด้านลบทั้งหลาย ความคิดที่ว่าในที่สุด อาม่าจะได้ทำทุกอย่างที่อยากทำเสียที อาม่าจะได้กินทุกอย่างที่อยากกิน อาม่าจะได้ไปทุกที่ที่อยากไป อาม่าจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ของร่างกายที่กักขังดวงจิต เพราะอาม่าอายุเยอะแล้ว และอาม่าควรได้พักจริงๆเสียที เช่นนั้นแล้ว หนูก็คงได้แต่ภาวนาอยู่ในโลกมนุษย์แห่งนี้ ให้อาม่าที่อยู่บนสวรรค์ในโลกทิพย์มีแต่ความสุขโดยไม่ต้องมีห่วงอะไร เพราะลูกหลานทุกคนของอาม่าล้วนเติบโตขึ้นมาได้เป็นอย่างดี ขอบพระคุณค่ะ